ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือข้ามฟากวัดอรุณนะครับ ก็ท่าเรือข้ามฟากเนี่ยจะเปิดตั้งแต่ตีห้าถึงประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ ถ้าใครมาก็คืออย่าเกินหนึ่งทุ่มนะ เกินหนึ่งทุ่มไม่มีเรือข้ามฟากไปฝั่งนู้นต้องย้อนกลับไปทางเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะรอเรือแล้วก็เดี๋ยวข้ามไปทางวัดท่าโพ เอ้ยวัดโพ วัดท่าโพ ท่าวัดโพ แล้วก็อาจจะแบบเดินย้อนกลับไปรถไฟฟ้าใต้ดินอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าอาจจะไปบอกไปหาข้าวกินอะไรอย่างนี้ก่อน แต่ว่าวันนี้แบบฝนตกตลอดเลยอะตั้งแต่เย็นแล้ว
Wahrscheinlich konnte die erste Preis nicht Schlafzimmer. Restaurant. Ah, nein, das ist ein Restaurant. Aber da oben ist Schlafzimmer. Ah, und da oben ist ein, ein Rooftop-Bar wahrscheinlich. Rooftop wahrscheinlich. Das ist eine Bar. Ja, aber kann viel Leute. Ja, ja, bestimmt. Da ist auch günstig mehr.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือวัดโพธิ์แล้วนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้ <laughs> เห็นนะ ท่าเรือแล้วก็ข้ามก็ราคา ห้า บาทนะครับ เปิดตั้งแต่ตีห้าถึงประมาณหนึ่งทุ่มเลยครับ สามารถที่จะข้ามจากวัดโพธิ์ไปวัดอรุณ ข้ามจากวัดอรุณมาวัดโพธิ์ได้นะครับ ก็จะใกล้ๆกับรถไฟฟ้าสนามชัยนะ เดินมาตรงนี้จะใกล้กว่าแล้วก็ข้ามไปข้ามเรือไป แต่ว่าถ้าใครแบบอยากเดินเยอะก็ไปนู่น สะพานพุทธอ้อมมาไกลมาก